สวัสดีค่ะ ผู้ชมทางบ้านค่ะว่าช่องบอกขายสไตล์ป้า ตอนนี้เรากำลังจะพาผู้ชมทางบ้านไปชมที่ดินติดถนนนะคะ ติดถนนสี่เลนค่ะ คือเส้นนี้ค่ะ หมายเลขทางหลวงถนนเส้นนี้ก็คือ สามสามสาม ค่ะ จากอู่ทองไปด่านช้างนะคะ ไปด่านช้างไปบ้านไร่ไปอุทัยธานี แล้วก็ขึ้นเหนือได้เลยค่ะ แล้วก็จุดที่เราวิ่งอยู่นี่ค่ะ ก็คือแถวตำบลดอนคา อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงที่เราจะพาไปชมค่ะ เราถ่ายให้ชมเส้นทาง เส้นทางถนน ซึ่งอีกไม่นานค่ะ ถนนก็จะขยายเป็นสี่เลนนะคะ ผ่านหน้าที่ดินของเราค่ะ ที่ดินของเราตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข สามสามสาม ตำบลบ้านโค้ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ดูค่ะตอนนี้ค่ะที่เราพาพาวิ่งอยู่นี่ข้างข้างถนนข้างทางเห็นไหมคะ เริ่มเคลียร์ต้นไม้ เริ่มดินมันลง เพราะว่าอีกไม่นานตรงนี้ก็จะขยายสี่เลนเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมทางบ้าน ไปชมที่ดินกันนะคะ ตามไปชมกันค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้พาทุกท่านมาถึงที่ดินแปลงที่เราจะบอกขายแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ถนนตรงนี้กำลังเริ่มขยายสี่เลนแล้วนะคะ ที่เราพาขับรถมาค่ะ ตอนนี้เราพาทุกท่านยืนอยู่ที่ถนนหมายเลข สามสามสาม นะคะรถเราจอดอยู่ด้านนู้นค่ะ แล้วก็ด้านหลังของเราค่ะ เราขับรถมาจากอำเภออู่ทองค่ะ ด้านนี้คืออำเภออู่ทอง ส่วนด้านนี้ไปด่านช้างค่ะ แล้วเราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินแปลงนี้ค่ะ มาดูกันค่ะ ติดถนนสี่เลนนะคะ อยู่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ตำบลบ้านโค้ง มาดูที่ดินแปลงนี้ค่ะ เนื้อที่ทั้งหมดค่ะ สองงาน แปลงนี้นะคะ เนื้อที่สองงาน หลักหมุดอยู่ตรงนี้ค่ะ หลักหมุดอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงไปนู่น หลักหมุด หน้ากว้าง หน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้นะคะ กว้างประมาณ สาม สามสิบเจ็ด เมตรค่ะ ประมาณ สามสิบเจ็ด เมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเดินมาดูตรงนี้ อยู่ตำบลบ้านโค้ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ติดถนนสี่เลนนะคะ ที่เราถ่ายให้ชมค่ะ สี่เลนเริ่มขยายมาแล้ว ข้อเสียของที่ดินแปลงนี้ก็คือยังไม่ถมนะคะ ยังไม่ถมเห็นไหมคะ เนี่ย น่าจะต่ำกว่าระดับถนนอยู่ที่ประมาณสองเมตรค่ะ เห็นไหมคะ รถวิ่งอยู่นั่นประมาณสองเมตร นี่ค่ะมาถึงตรงนี้ค่ะ หลักหมุดมาถึงตรงนี้ ไปนู่นเห็นไหมคะ เสาพยาน เสาพยานต้นนู้นค่ะ เสาพยานอยู่ตรงนั้นนะคะ ประมาณสามสิบเจ็ดเมตรค่ะ มาถึงตรงนี้ แล้วก็ ลึกด้านนี้ค่ะ ลึกด้านนี้อยู่ที่อยู่ที่ประมาณสิบเก้าเมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ ด้านนี้ด้านนี้จะเหมือนกับว่าจะแคบ แล้วก็ไปกว้างด้านนู้นค่ะ ไปกว้างด้านนู้นนะคะ ด้านนี้ ความลึกอยู่ที่ประมาณสิบเก้าเมตร และส่วนด้านนู้นค่ะยี่สิบกว่าเมตรนะ ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เมตรประมาณนั้นค่ะ เนี่ยที่ดินสวยๆแปลงนี้ อยู่ติดถนนสี่เลนค่ะสี่เลนเริ่มขยายมาแล้ว จากตรงที่ขยายมาเสร็จแล้วตรงนั้นค่ะ ขับรถไปประมาณสามกิโลเมตรถึงที่เขาสร้างเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้เริ่มเคลียร์ด้านนู้นเริ่มเคลียร์พื้นที่แล้ว อีกไม่นานสี่เลนมาถึงแน่นอนค่ะ เพราะว่าเริ่มขยายออกมาแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมดค่ะสองงานค่ะสองงานหรือว่าสองร้อยตารางวานะคะ ตรงนี้ อยู่ตำบลบ้านโค้ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ติดถนน ติดถนนสี่เลน หมายเลขสามสามสามค่ะ แล้วก็มาดูกันค่ะ จากหน้าที่ดินของเรานะคะ หาร่มก่อน แดดร้อนมากเลยอะ่ะ จากที่ดินของเราค่ะ ไปอำเภออู่ทอง ระยะทางอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลเมตร ไปด่านช้าง ระยะทางอยู่ที่ ห้าสิบเก้า กิโลเมตร แล้วก็ไปจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ระยะทางอยู่ที่ ยี่สิบเก้า กิโลเมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ สองร้อย ตารางวาแปลงนี้ บอกขายในราคางานละนะคะ แปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ เท่ากับว่าที่ดินแปลงนี้ ขายยกแปลง ขายยกแปลงอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทค่ะ แปลงนี้นะคะ สองงานค่ะ ราคารวมอยู่ที่ หนึ่งล้าน เจ็ดแสน บาทค่ะ ราคานี้เราไม่ได้บอกผ่านนะคะ เป็นราคาของเจ้าของที่ดินบอกมาเลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจเจ้าของที่บอกว่าต่อรองได้นะคะ สามารถโทรมาคุยกันได้ สอบถามกันได้ ต่อรองกันได้ ติดถนนสี่เลน หมายเลขตองสามค่ะ สามสามสาม ตำบลบ้านโค้ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ พาทุกท่านมายืนอยู่มุมนี้ค่ะ ถนนสี่เลนนะคะ น่าจะไม่เกินปีนี้ค่ะสี่เลนก็คงขยายมาถึงแล้วเพราะตอนนี้กำลังเคลียร์ต้นไม้เคลียร์พื้นที่ด้านนู้นแล้วค่ะ ด้านฝั่งนู้นเคลียร์แล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมดสองงานค่ะ บอกขาย ราคางานละ แปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะขายยกแปลงนะคะสองงานรวมแล้วจะเป็นราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทค่ะ ราคานี้สามารถโทรมาต่อรองกันได้นะคะหน้ากว้างของที่ดินค่ะ หน้ากว้างของที่ดินอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดเมตรค่ะและส่วนด้านนี้จะแคบนะคะความลึกของที่ดินตรงนี้ค่ะด้านนี้ค่ะ จะจะลึกอยู่ที่ประมาณสิบเก้าเมตรค่ะ และส่วนด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ค่ะเห็นไหมคะเสาพยานอยู่ตรงนั้นค่ะ ด้านนี้จะลึกอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเมตรค่ะประมาณนั้นค่ะคือที่ดินแปลงนี้นะคะถ้าท่านใดสนใจค่ะสามารถโทรมาสอบถามได้นะคะอยู่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะห่างจากสุพรรณบุรีค่ะยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ากิโลเมตรด่านช้างห้าสิบเก้ากิโลเมตรอู่ทองยี่สิบสองกิโลเมตรค่ะ สนใจโทรมาสอบถามกันนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามตามกันต่อนะคะกับ อี พี ต่อไปค่ะสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ